สวัสดีค่ะ
สบายดี
วันนี้ กาเด้นทรี Channel กลับมาที่ฐานทัพ กลับฐานทัพแล้ว หลังจากที่เราไปท่องเที่ยวทั่วไทยมาเนาะ
แมนแมนแมนมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆทุกคนทุกคนมาเบิ่งนี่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 
ตอนนี้หิวมาก
อืมนี่ทุกคน
นี่
เบิ่งสิ้น
มาตรงสว่างสว่างนิดนึง
อันนี้สิ้นขาลาย สิ้นขาลายเป็นแบบเป็นถาดเป็นถาดใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนนี่อือหือ
เออ เออ เราจะมาพาน้องโต่ยค่ะ
เป็นตาแซ่บขนาดเห็นแต่สิ้นก็ยังเป็นตาแซ่บแล้วอืม
เช็ดน้ำลายก่อน เช็ดน้ำลาย <laughs> เป็น เป็นเมนูของอาหารเวียดนามนะคะ เราจะมาพากันทำเนาะ เป็นมื้อเย็นของเราวันนี้
แมน
โอเค
อันนี้ก็มีส่วนผสมมันบ่นี่
ใช่ค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่ง
ฮะ
มันนี่เป็นอีกเมนูหนึ่ง
คือหลายแท้
วันนี้เรามีสองเมนูไง
อ่าติด
โอเค ไป
มีปลาหมึกอีก
ใช่ค่ะ
อืมเอาจัดไปสนะเป็นจังไดก็จัดละมื้อนี้นี่นะ
โอเคโอเคโอเค ไป
เป็นจังไดก็เป็นละตายก็ตายมื้อนี้ละ
<laughs> ฝีมือโต่ยตายก็ตายแล้วทีนี้นะ
สิ้นอ่ะนะมืดพาเนี่ยทุกคนนี่
หมดพา
เฮาสิกินแต่เต็มนี่แหละทุกคนเฮาสิกินแต่เส้นเดียวสองเส้นนี่ละ
เราจะทำแค่สองเส้นใช่ไหม
อันอื่นอันอื่นเฮาเอาเข้าตู้เย็น <laughs>
<laughs>
หาเบิ่งเนาะสิเป็นจังได
โอเค ไป
เอาหยอกเอาหยอกเด้อเดี๋ยวเฮาสิมาเริ่มเลยเนาะ
โอเค เรามาเริ่มกันเลย โอเค เราเริ่มจากการ
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินบ่ได้ยินบ่
ไม่รู้เหมือนกันว่าในในกล้องจะได้ยินไหม
มื้อนี้นี่หมอลำทุกคนข้าม
พอดีข้าง มีงานมีงานบุญ มีงานบุญ
ข้างเฮือนเลย อยากว่าข้างเลยแหละเนาะ
เออ ใช่ใช่
วิบเป็นนี่ก็แม่นละ
ถูกต้อง
งานบุญเป็นอยู่อยู่วัดบ่
ใช่ค่ะ งานน่าจะเป็นกฐินเนอะเอ้ยคิดว่า
อืม อาจจะได้ยินเสียงเพลงแทรกๆเลยทุกคนเด้อก็วันนี้ก็คันคนบ่มักก็ขอโทษขออภัยนำเนาะวันนี้สิมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวให้เอวันมาสอนเนาะว่าเฮ็ดจังได
เออ <laughs> อ่ะ ตำหอมกับกระเทียมกับขิง ทั้งขิงเก็บไว้ตอนเดียวที่เหลือตำให้หมดเลย
หมดเลย โอ้
อู้คุณไม่ค่อยๆใส่หรือคุณไม่ปาดครึ่งหน่อยเหรอปาดครึ่งหน่อยไหม
ปาดปาดนี่ซะอีต้นมันเนาะ
เออใช่ใช่ไม่งั้นไม่งั้น มันจะกระเด็นกระดอนนะ
โอเคนี่
ปาดยังไงก็ได้เพราะยังไงต้องเราตำแหลกอยู่แล้วเข้าใจปะเราตำละเอียดอยู่แล้วปาดเลย
เดี๋ยวปาดให้เป็นหลายๆส่วนเลยมันจึงแหลกไว้เนาะ
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวเอ้ยช่วยตำระหว่างรอคุณปาด
เฮ้ยไปตามเธอก็ได้
เอาเหรอ <laughs> มือจะสั่นๆนิดนึงนะคะ
ปาดก่อนปาดก่อน
ต้องขอโทษขออภัยด้วย พอดีใช้กล้องมือถือแล้วไม่รู้ระบบกันสั่นมันจะกันให้ขนาดไหนเนาะ
ก่อนก็ได้
กระเทียมไม่ต้องหั่นก็ได้หั่นแต่ขิงนี่ที่ว่านี่
ตำมันจึงบ่เด้งเลย
เอาเหรออ่ะโอเคอ่ะอ่ะเอาเอา
บ่เป็นหยังหั่นง่ายๆ
เอาตามเชฟเอาตามเชฟ
มื้อหน้านั่นอีกเนาะโอ้มื้อ
อะไรคะ
ตอนมาหาไอ้โรดแรกๆไอ้โรดเฮ็ดเมนูนั้นให้พุ่นน่ะ
ไก่อบ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ็ดอีกว่ะ
นี่พรุ่งนี้สิ
โอ้ยเดี๋ยวน้องสิโอ้บ่ทันละมื้ออื่นกลับละ
บ่ทันละ
ขึ้นไปขึ้นมาเฟืองไอ้วันเฟืองใหม่ๆเลย
ทำไมคะ
ห่วย
ฝากก็ฝากก็ฝากแต่เครื่องไปกับพ่อแล้ว
ฟาง ฟางมาใหม่เราก็ต้องทำทำไก่อบฟางสิ
น่าพี่เอ้ยมีอุปกรณ์ด้วยนะ
แน่อุปกรณ์ไม่ได้ใส่
อ้าวก็สั่งซื้อมาเก็บไว้ทำไก่อบฟางนี่แหละ
โอ้โหแต่โดนแต่นานพุ่นนะ
ใช่ครับ
ยังเป็นอุปกรณ์อยู่
ใช่
ยังบ่เคยเป็นอยู่ในไฟจะบาดเถอะ
ยางใหม่กิฟ
ใหม่กิ๊บเลย
ใช่ค่ะ
โอเค
มา โอเคคุณประกัน
มาเอามาเริ่มตำกันเลย
อืม
หืมเบิ่งทุกคนนี่เบิ่งใกล้ๆพี่นี่
อืม
เนาะมันก็สิหลายเติบนิดนึงบ่ฮู้ว่าเมนูมันสิเป็นจังไดคือกันเดี๋ยวนี้ แม่นอยู่บ่ไอ้วันพาเฮ็ดนี่
อร่อย
ปกติบ่เห็นไอ้วันเฮ็ดของกินจักเทื่อมื้อนี้เราว่าสิมาสอนเฮ็ดของกินว่าซั่นจนตกใจ แม่นอีหยัง แม่นอีหยังเข้าเนาะว่าบ่ อยู่บ่อยู่เราว่าสิมาสอนเฮ็ดของกินว่าซั่นโอ้โหอะไรเนี่ย
เอ้ยทำเป็นอยู่สองสามเมนู
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นอาหารเนี่ยเขายังบ่ได้บอกเทื่อ
อาหารเวียดนามบอกแล้วเป็นเมนูนี้เป็นเมนูเวียดนาม
บอกแล้วว่ะ อ๋อซื้อว่า
หลังจากที่ดิฉันพาคุณไปทำเมนูไทยใช่ไหมเมนูจีน อันนี้ก็จะเป็นเมนูเวียดนามละ
แม่น
เป็น ภาษาเวียดนามเอ้ยไม่รู้จักเอ้ยรู้แต่ว่าเอ้ยเรียกว่าเนื้ออบขาลายอบ
เอาตรงเบยเด้ภาษาเวียดนาม
แปลว่าอะไร
เอาซื้ออาหาร
จริงอะ
ตรงเบย
มั่วนิ่มแล้วแปลว่าอะไร
สิแปลหยังซื้ออาหาร ซุปไก่สิแปลหยังซั่นเอา
<laughs> ตรงเบยแปลว่าขาลายเหรอ
ฮะ
ตรงเบยนี่แปลว่าขาลายเหรอ
บ่ฮู้น้องมั่ว
หนักเห็นไหม <laughs> ร้องไห้โอ้น่าสงสารเถอะเนาะผู้บ่าวร้องไห้
โอ้ยอยากให้เลย มาปิ้นมาทางนี้ล่ะ กระเทียมหอม กลัวมันเข้าตา
เอ้ยเขาบอกว่าอมน้ำไว้แล้วเชื่อไหมลองทดสอบไหมคุณอมน้ำดูไม่จะไม่แสบตาลองดู จริงๆอมน้ำแล้วปากจะปุ้งๆ แล้วจะไม่แสบตาจริงๆ
เอาลองก็ลองอ่ะ
เออลองด
มาครับวันนีู้กับบ้านละมาบ้านสุดละ
<laughs> เออแล้วคราวนี้ตำเลยมาตำเลยมาตำเลย
อืม
เฮ้ย <laughs> เออคราวนี้ไม่แสบตาคอยดู
อืม
จริง <laughs> น้ำตาไหลออกมา บอกเลยก็ได้ไม่แสบ จริงไหมล่ะ
อืม
จริงไหมล่ะ
อืม
<laughs>
ไอ้วันไปเอามาได้ใส่
น่ะจริงไหม
แท้เลยมันแซ่บไม่หลี
เออ เออ
ไอ้วันไปเอามาได้ใส่
มีคนบอกมาเหมือนกันเอ้ยก็เพิ่งทดลอง
น้องทดลองแต่มัน
ไม่เอ้ยทดลองมาก่อนหน้านี้แล้วว่ามัน
แต่มันบ่แซ่บไม่หลีก่อ
จริง
ผมต่อซะนะ
<laughs>
อืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม
คุณประกันกำลังเป็นใบ
อืม
เดี๋ยวขอเปิดแฟลชเนาะ
อืม
เดี๋ยวๆโอเค หลังจากที่เราตำมาสักระยะหนึ่งเนาะ ในนี้เราก็จะมีข่า เอ้ยไม่ใช่ <laughs> โทษทีมีขิงนะคะ มีขิง มีหอม มีกระเทียมเนาะ แล้วก็มีตะไคร้นิดนึงใส่เข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดกล้องนะคะแป๊บหนึ่งขออนุญาตเปิดไฟ นี่ แล้วเราก็จะหมักใส่เนื้อ โอเค คุณประกัน
โอเคเนาะ
เฮ้ย เราปรุงก่อนไหมแล้วเราเข้าไปหมัก
บ่ฮู้นำเอ้ยวันเอ้ยวันบอกน้องเนาะ
<laughs> มามามา ใส่อันนี้ค่ะ
บ่ฮู้ว่าสูตรมันสิเป็นจังไดเนาะ
ใส่ซีอิ๊วค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ
โอเค
ใส่ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ คุณประกันแอบใส่ละคะ
ผงชูรส
แป้งนัว แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย
เอาละ
อ่ะ โอเค น้ำตาลหน่อยนึงไหม เออ อันนี้ที่คุณเอามานั่นน่ะ แป้งนัวห่อหนึ่ง
หืม
อันนึงเป็นแป้งนัว อันนึงเป็นน้ำตาลนั่นน่ะ
นั่นจะบอกน้องเอามาที่ใส่
จ้ะ ขนมจีนคุณไง จำได้ไหม
ขนมจีนน้อง
เออ
สมัยเด้เนาะนี่เนาะ
<laughs> สมัยที่ซื้อไปเข้าคิวนานๆน่ะนะ
เข้าคิวนานๆ
อะไร ขนมจีนที่ใส่น้ำซุป ต้มลวกขนมจีนอ่ะ
อ๋ออัน
เขาเรียกอะไรนะ
ข้าวปุ้นฮ้อนเอ้ยบ่แม่นข้าวปุ้นเจ้าขิง
เออข้าวปุ้น อ่ะนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วไม่รู้อันไหนเป็นชูรส อันไหนเป็นน้ำตาลด้วยนั่นนี่
โอเคน้ำตาลหมดซองแยกให้ยัง
ใช่ ใช่บ่
น้ำตาลหมดซอง
ใช่บ่ ประกัน โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ชิมเอา ให้รสชาติจะนัวๆนิดนึง
แล้วก็บ่บอกปริมาณนี่เลยเฮาก็ใส่เอาใส่เอา
เราก็ใส่รสแล้วปรุงแบบเราแซ่บนะ
เพราะว่าเฮา original อยู่แล้วเนาะ
จ้ะ อ่ะ แต่แตะชิมนิดนึงไหม
บ่แตะก็ได้กินเบิดคำก็ได้นี่
เป็นไงคะ
อืม
ขาดเค็ม ขาดหวาน ขาดอะไรไหม
แซ่บละ
แซ่บแล้วเหรอ
โอ้ยน้องเฮ็ดบ่มีพลาดแซ่บละ
อู้แล้ว อู้แล้ว มาคราวนี้ คราวนี้ อันนี้ไว้ก่อนก็ได้
หรือว่าเอาเค็มใส่ได้หนึ่งวะ
อ่า แล้วแต่
แตะแตะมึงดูไปบันแตะมึงดู
เอานี้ไหม เอานี้ไหม ใส่นี้ด้วยไหม
จะหนึ่งหนึ่งซะ
อืม เอา
โอ้พี่ลึกหลายมื้อนี่
เราทำกับข้าวเคล้าเสียงดนตรี
เป็นยังไงวะนี่
เสร็จแล้ว แล้วเราก็ไปทำคลุกใส่ตัวนั้น แต่ว่าเราเอามีดเจาะก่อน เราจะเอามีดจิ้ม จิ้มขาลายเราก่อนนี่ ขาลายเราที่เราเตรียมไว้เนาะ ที่เราจะทำ นี่เอามีดนี้ค่ะ มีดเล็กดีกว่า
เอาใส่เคียงวะ
จิ้มอย่างเงี้ยต่อย จิ้มฉึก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 ลงไปอย่างเงี้ยนะ จิ้มเหมือนแบบฆาตกรโรคจิตอะ เออ อย่างนั้น ใช่ใช่ อุ๊ย เราจะถ่ายได้ไหม เราน่าจะไม่ผ่าน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
จริงเหรอ
บ่เป็นหยัง
จะไม่ผ่านกฎ จะไม่โดนไอ้นั่นเหรอ
ไม่เป็นไร
คุณเอาออกมาใส่เขียงแล้วก็จิ้มทีละเส้นดีไหม มันจะได้จิ้มแบบทั่วถึงอ่ะ
โหดบ่ล่ะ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 
อย่าฮือกระโตยอะไรอย่างนี้เหรอ <laughs> โอเค ประมาณนี้
ถ้าใครซ่าจะจิ้มให้ลดเลย
จิ้ม จิ้มให้ทั่ว ประมาณนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปจิ้มกันก่อนนะคะ หลังจากที่เราจิ้มแล้วเนาะ เราก็จะเอาไอ้นี่ค่ะ ที่เราตำเนี่ย เราจะใส่ถุงมือไหมคะ ใส่ใส่ถุงมือสักหน่อยไหมว่าคุณต้องขยับเมนูถัดไป
ใส่บ่ เอามาใส่ครึ่งหนึ่ง นี่บ่
ซอยขิงให้เป็นเส้นบางๆ เล็กๆ ยาวๆ
โอ้โหตายเบื่อบัดนี้
ตายเบื่อ
งานยากแล้วบัดนี้ เขาซอยขิงมันต้องซอยถึกทางอยู่ด้วยนี่
มา ให้เอื้อยซอยให้ไหม ซอยได้ไหม
ได้บ่สับนี้
ได้ เอาโลด ซอยยังไงก็มีแต่เรากินนั่นแหละ ไม่มีคนอื่นกินหรอก ซอยเลย
แม่นแล้ว <laughs> พอคนอื่นกับบุพร้อมสิฮับสิกินเถอะ
เอาเลย เอายังไงก็ได้
ตอนนี้ แล้วก็ซอยๆอีกเป็นบ่
<laughs> โอเค จ้ะ แล้วก็ซอยเป็นเส้นยาวๆค่ะ
ลองลองมันก่อนเนาะ
จ้ะ
เนี่ย
ใช่ค่ะ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว โอเค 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 อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ถูกต้องแล้วค่ะ
ได้บ่สำสิได้
ได้ บางเกินด้วย แต่ว่าไม่เป็นไร ยิ่งบางก็ได้ ยิ่งบางยิ่งดีก็ได้ หรือจะใหญ่กว่านั้นนิดนึงก็ได้
บางบางเกินก็ใหญ่นิดนึงเนาะ ช่วงก็บางเกิน โอเคประมาณนี้บ่
โอเคซอยทั้งหมดใช่ เราพร้อมแล้วใช่ค่ะ
อันนี้บ่
เราจะคลุกในนี้ ก็แบ่งขิง แบ่งขิงครึ่งนึง
ส่วนหนึ่ง
โอเค ครึ่งนึงจ้ะ พอละ แล้วเราก็ เอาวุ้นเส้นค่ะ บีบเอาน้ำออกค่ะ
ถุงใหญ่บ่
ถุงใหญ่ก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้
บีบเอาน้ำออก
ตัดบ่
ตัดก็ดี นั่งไงกรรไกร เอาน้ำออกหมดหรือยังเนี่ย น้ำยังไหลเต็มเลย
ยังบ่เบิด
เออ โอเค มา โอเค มาตัดเลย ใช่แล้ว ต้องให้เอื้อยช่วยไหม เราต้องทำยังไงดี โอเค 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 ไม่ต้องถามแล้วมั้งเชียวแหละโอเค
พอบ่
พอไหม
พอแล้ว เหลืออีก
แล้วเราก็ เอากุ้งครึ่งหนึ่งใส่เข้าไป
ทำไมต้องครึ่งหนึ่งอ่ะ
อีกครึ่งหนึ่งเอาไว้แต่งหน้า
แต่งหน้าตัวเองเหรอ ใส่บ่นี่ใส่มืดบ่
เออใช่ค่ะปลาหมึกเราแล้วนี้เราเป็นสูตรประยุกต์แล้วจริงๆเขาเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นแต่ว่าเราอยากกินปลาหมึกกับหอยเข้าไปด้วยใส่หมดเลยค่ะ
ใส่บ่มืดบ่
จ้ะ แล้วก็ อันนั้นไม่อันนั้นไม่ค่ะ เอ็นไก่หน่อยนึงไหมใส่เอ็นไก่เข้าไปด้วยไหมหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตัวเอ็นไก่
ใส่ใส่
เอาเหรออ่ะ
อยากสอบ
โอเคโอเค
พอละ
ไปแล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็
พอแล้วบ่ นี่ดิ
อันนั้นไม่อันนั้นเอาไว้รองพื้นแต่คุณอยากกินใช่ไหม
เอาไอ้วัน
ก็ใส่เข้าไปด้วยก็ได้
เดี๋ยวนิดนึงเอา
อ่ะน้อยนึงอ่ะ
<laughs> ใส่ตามใจปาก
เออใส่ตามใจเรานี่เราอยากกินอะไรเราก็ใส่เข้าไปโอเคปรุงเครื่องเดี๋ยวขอล้างมือด้วย
โอเค เดี๋ยว
วุ้นเส้นมันน้อยแล้วเนี่ย
อันนี้นี่ก็หลายนิดนึงเนาะ
จ้าใช่
อืม มาเอาละ
แล้วก็ใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วตัวนี้หน่อยเยอะหน่อยเพราะว่าสีมันจะได้ดำๆ เราต้องปรุงแบบเข้มๆนิดนึงนะคือรสรสเข้มข้นมากๆนิดนึง
อืม
แอบชิมซอสเขาอีก
บ่ต้องบ่เคยกินซีอิ๊วนี่จักเทื่อ
ใช่มันเป็นซีอิ๊วเค็มที่ไม่ค่อยมีขายเอ้ยใส่อีกหน่อย ซีอิ๊วขาวโอเคแล้วก็ ซอสหอยไหมซอสหอย
ซีอิ๊วอีกบ่
ไม่เอาซอสหอยดีกว่าซีอิ๊วนี้ไม่ใส่ละเราใส่ตัวนั้นไปละ โอเค น้ำตาลหน่อยนึง น้ำตาลเราจะใส่สูงนะคะเพราะปกติทำกับข้าวไม่ค่อยใส่น้ำตาลเนาะ
ใช่ไหม
โคเลโคเล นี่นะคะเมื่อกี้เราลืมเนาะว่าเราต้องเตรียมพริกไทยดำแล้วก็เอาพริกไทยดำมาทุบนะคะทุบ
โอ้
แหลกๆอ่ะคุณประกันคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ
ทั้งหมดเลยวะ
ใช่ค่ะใส่หมดเลยค่ะ เออ
โอ้คุณอรวรรณไม่รู้สูตร
มันแซ่บตรงนี้แหละใช่ไหม
แม่ม
โอเคอ่ะวางเลย แล้วเราก็หยำหยำให้เข้ากันทีนี้
อืม
เป็นตาแซ่บเหรอคะน้ำลายแตกเหรอคุณประกัน
หน้านะเนี่ยหน้านะเนี่ยหน้าไปให้คนอื่นกิน
<laughs> คุณประกันมันแซ่บนะ
<laughs>
โอเค ให้มันเข้ากันก็โอเคแล้วต่อยเข้ากันหรือยัง
เข้ากันและบ่
เข้ากันหรือยัง
ถามเมื่อวันน้ำเข้ากันและบ่นี่
เอ้ยก็ว่ามันก็เข้ากันแล้วนะแต่ว่าเส้นมันน้อยไปไหมอ่ะ
โอ้ยบ่หน่อยแล้วนี่นะ
เหรอแต่
มันหลายโพดแล้วนี่
ค่ะแล้วเราก็จะเติมน้ำทีนี้
ทั้งสองเลยบ่
จ้ะ
โอ้เราต้องเราต้องทำแบบนี้นะมันจึงถึงอร่อย
อ่ะ ทำไงคะ
นี่ เอาออกกันได้น้องบริคนละติ
ใช่ไม่ได้คนละ
โอเค
โอเค ระวังหกนะคุณตัดลึกลึกจัง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ใส่หมดเลยต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัดทีละกล่องไหมพี่ไม่มั่นใจว่ามัน
ใส่ทั้งสองวะ
ก็อยากจะใส่ทั้งสองอ่ะแต่กลัวมันล้น
หืม
อ่ะลองดูเอาตัดแล้วเอา
โอ้โบล้นโบล้น มันอันนี้มันกินลาย
เอออ่ะอ่ะใส่จนท่วมอ่ะ
ว้า มันต้องใส่แบบนี้มันจึงอร่อย
จริงเหรอ
โอ้โห นี่พอดี
<laughs> เต็มเหรอเต็มพอดีใช่ไหม
พอดี
โอเคไปเอาขึ้นไปเปิดค้างไฟทีนี้
มองไหม ถามมองไหม
ฝาหม้อไหม ไปเปิดแก๊สค่ะ ค้างไฟแล้วเราก็ไปซื้อต้มหมี่กัน
ไปเข้าไป โอเค หลังจากเราทำสุกแล้วพวกเราก็จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านมากินนะครับ
<laughs> มา
อย่างเราต้องสั่นเอาค้นออกมาได้หรอ
ไม่ได้มันจะไม่ถูกสูตร ต้องสั่นหมุน <laughs> ไม่ได้สั่นตูดนะสั่นหม้อ
เอาว่ะ เขาก็เข้าใจผิดเลย
โอ้โหสายใหญ่ เท่านั้นแหละ โอเคไหนลองเปิดไหม
ให้อ่อนหมดบ่
ไม่หรอ
อ่อนแท้อ่อนว่ะ
เหรอ
ไอ้รถ หุงใส่สิขาดแล้ว
อ่ะ ลองเปิดไหม เปิดดูดิ เอ้ย ก็หิวหิวเหมือนกันนะเนี่ย เออ โอเค เราเนี่ย เห็นไหม พอมันหดมา มันเหลือแค่ข้อเล็กๆ เห็นปะ
ครับ
เออ ไป ใกล้สุกแล้ว เราต้องให้น้ำมันแห้ง นั่นก็ถึงจะโอเค
สามสิบยังแก้ว
ไป ในเปิดนี้ อันนี้อีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือกุ้งอบวุ้นเส้นเนาะ แต่ว่าเราประยุกต์เป็นมีหมูมีไก่เข้าไปด้วย นี่นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ อ้าวทำไมไม่ชัด โอเค นี่เราจะค่อยๆซอย ซอยไปใส่จานเนาะ เอาไปกินกัน
ใส่จานนะคิดว่าสิใส่แล้วต้มอีก
ไม่ ต้มอะไร ขอชิมหน่อยได้ไหม อยากกิน กินกับข้าวเหนียววันนี้ เราเป็นเมนูกินกับข้าวเหนียวไง
ไม่เนาะ
จ้ะ
กินเหล้าซะ
กินเหล้าซะ
กินเปล่าๆแซ่บกว่า
ใช่ไหม อืมเอ็นนี่ต้องซอยบางๆ
เพราะว่า
น่าจะเย็นแล้วล่ะ
เพราะว่า
เอามือจับได้แล้วมั้ง
เพราะว่าตอนเยอะมาก
คุณซอยขวางอย่างนี้คุณจะเคี้ยวไม่เข้าไหม พี่จอยรับมีดได้ไหมพี่
ได้ครับ
รับมีด
รับมีดครับ
อืมได้ไหมพี่
อืม
ได้อยู่ครับ
โอ้โหนี่ เอานี่ใส่ในนึงบ่
ตักน้ำราดเหรอโอ้เครื่องใช่ไหมเออใช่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 
อืม ว่าสิเอา ว่าสิเอาน้ำราดแต่ว่าน้ำมันบ่มีให้ราดแล้วมันแห้งแล้ว
ก็เราอบจนมันแห้งไงเออใช่ใช่เอาเครื่องตักเครื่องใส่เลย
มันมีใส่ใส่ใส่
ตกลงเมนูนี้เป็นคุณทำหรือดิฉันเคย <laughs> ทำไมดิฉันลืมว่าต้องใส่อันนี้ด้วย
ต้องได้ใส่สบ
ใช่ต้องใส่อย่างนี้แหละถ้าตัวไม่บอกนี่เอ้ยก็ลืมเลยอ่ะโอเคไป ไหนดูโชว์มาโชว์มา
โอ้โหหอม หอมซิบ
นี่ ไป
ตักอันนี้บ่
ฮะใช่ตักครั้งนี้ทีนี้ตักวุ้นเส้น
วุ้นเส้นโอเค
action
มันที่บุติดหม้อบ่ล่ะ
ฮะ
หวังว่ามันที่บุติดหม้อ
เราก็พยายามแล้วนะ จะได้กินไหมล่ะโตย
กิน
ใช่บ่
เด้อเด้อ เคลียร์พื้นที่ก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อนเคลียร์ให้ไหน
ใช่บ่
มันข้าวข้าวโคกเฮ้ยฮอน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  สามสองหนึ่งพร้อมแล้วบ่
<laughs> พร้อมแล้ว
เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆครับพร้อมนะ สามสองหนึ่งฮุบพัว
เออ ว้าวเป็นยังไงล่ะคะ
ว้า วมันอยู่นี่หมด
<laughs> อ่ะขูดลงมา
โอ้โห
นี่อบวุ้นเส้น
เอาบวงบวงเมื่อกี้เลย
บวมบวม
มาวันนี้นี่นี่เบิ้ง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 นี่นี่เต็มปากเต็มคำเนาะ
อืม
บอกเลยว่า อือหือ
ไงคะ
อร่อยมาก
ไม่ใช่ว่าไปซื้อมาม่าด่วนเหรอเอ้ยไปซื้อต้มหมี่ด่วนบ่
<laughs> บอก อร่อยจริงๆ
อ่ะชิมชิมชิมอะไรอีก
เมนูนี่ สุดยอดเลยเมนูนี้
เมนูอาหารทะเลวะ
เมนูไอ้บัน
กินได้บ่ล่ะ
<laughs> วิทูลคุณวิทูลคะ ชิมก่อนค่ะแล้วคุณจะติดใจ
อืม
ใช่ไหม โอเคเป็นไงคะ
อร่อยมาก
อืดเลย
แค่เจียวเปล่าวะเนี่ยอะไร
แซ่บเลย มันคือหนังคนปรุงวะเหรอ
เออเออใช่ต่อยปรุงนี่นะ
อืม
แล้วเราชิมนี่
เจ้าหน้าที่ได้ไปลองเฮ็ดก่อนอันนี้ก็ได้
มันเลยพออยู่
ต้องเอาฟันปลอมออกด้วยนะจะเคี้ยวไม่ได้นะนี่ กินกับข้าวเหนียวได้นะคะ
อ่ะชิมข้าวเหนียวมึง บางที่ข้าวเหนียวมันจะเข้ากันดี เป็นไง
จะรูดครับ
ฮะ คิดว่าดีก็กินข้าวล่าเนาะ
อืม
ให้กำลัง
เดี๋ยว
ให้กำลังใจตัวหน่อยตัวอุตส่าห์ทำให้กิน
เดี๋ยว
บอ
มันต้องอบมากกว่านี้นิดนึง
อันนี้เอาเวลาหน่อยเกินไปเนาะ
มีดก็ไม่คมไงมันต้องซอยบางกว่านี้
เอาปากน้ำมัน
หืม
เอาปากน้ำมัน
ได้ไปเบิ่งหมอลำอ่ะ อันนี้ข้าวอะไรก่อน
มา โอเค
แซ่บอยู่
โอเค
มันไม่แบบ โอ้โห คือเมาหลอบไหม
ฮะนี่เหมารอบอีกอ่ะ
อืม
โอเคโอเค คุณได้เมนูกลับไปโชว์สเต็ปให้คุณพ่อคุณแม่อีกเมนูอีกสองเมนูแล้วนะคะ
จัดไป
เลือกไม่ถูกเลยจะทำอะไรให้พ่อกับแม่กินดี
ให้ฟังกันเลย
เลือกไม่ถูกเลยว่าจะซื้อก๋วยจับยวนร้านไหนดี ให้พ่อแม่กิน
อืม อาจารย์อุตส่าห์ถ่ายทอดวิชาให้ตั้งเยอะ
เอาก๋วยจับยวนห้าสามมาแลกกับอันนี้นะ บอกเลย เอาก๋วยจับยวน <laughs> เอาหยอกเอาหยอกอันนี้แหละเนาะมันแบบโอ้ครบรสครบรส
ไม่ก๋วยจั๊บยวนมันได้เยอะกว่าใช่ไหม
ว่าในแต่ละคนแถวดีแบบ
อืมอืม แซ่บอีกทุกคน
อันนี้ถ้าเราตุ๋นเบาๆตุ๋นไฟอ่อนๆนะตัวยิ่งใช้ไฟขานนะอ่อนๆเนี่ย ก็จะโอเค เดี๋ยวรอบหน้าใหม่เราแบบไม่รีบ
เด้ออืม อื
ร้อน
ม
อื้อหือร้อน
อร่อย
แต่จะเฮ็ดถึงมือบ่ลำตอนนี้มีบ่ลำบ่ล่ะดาวภาพหน้าห้าม
ให้รถพาไปหน้า
อยากกินอย่างก็ใส่เข้าไปเลย ให้รถพาไปเหมารอบอ่ะ
บ่ไปเลย
แหม่บ่คันก็สิไปอยู่
มันแม่นหมอลำมันคือจังได
อ้าวแล้วนี่เขาเรียกอะไรพี่จอยที่เปิดเพลงอยู่ตอนเนี้ย
เอาลองวงดนตรี
เขาร้อง
เอาเหรอ
วงดนตรีรำวงครับ
แล้วหมอลำอันนี้ต่างกันไหม
บุญบ้านอันนี้นะ
บ่แม่นเขาเอิ้น
อยู่ฝั่ง
รำวงอะนะรำวงย้อนยุคนั้น
อืม
เขาให้ไป
พี่จอยถึงไหมพี่ตักให้พี่จอยหน่อยพี่จอยไม่ได้ถึงไอ้นี่เลย
เทิงอยู่ครับเทิงอยู่เจ็
เอ๊ะกินกับเอียดมื้อหน้ากินได้แล้วก็เฮ็ด จ้อยแก้วบ่ดีกินจั่งใด
พอแล้วมั้งเนาะ
หมอลำย้อนยุค ลำวง
อ่ะพอแล้ว
ลำแล้วก็ เพลงเพลงแล้วก็
อะไร
อืม
เป็นไงคะ
แซ่บบอกแซ่บแต่ว่าอันนี้มันต้องได้เฮ็ด เอ่อมักให้มันนุ่มกว่านี้อีกนิดนึงเนาะ
ต้องหมักกวาดแล้วก็ทำช้าๆอบ
ที่จริงอ่ะเอาไปแบบเอาไปใส่เตาถ่านก็คือสิดี
เบาๆอืมใช่ค่อยๆมันค่อยๆภาษาไทยเรียกละอุอะละอุ
ละอูละอูอ่ะร้อนละอูอ่ะ คักเนาะทุกคนเนาะคันมีโอกาสกะ สิบ่เฮ็ดให้พ่อแม่กินละเมนู
เฮ็ดยากวะ
เพราะมันทำนาน อุ้ยแต่มันแซ่บเด้อแต่มันแซ่บเด้อ
บ่มีโอกาสก็สิเฮ็ดกินเนาะมีโอกาสก็สิเฮ็ดกินแต่มันแซ่บแซ่บอีหลี
อืม
อืม
แซ่บตามสมุนไพรใครชอบกินสมุนไพรเราก็จะได้กินสมุนไพรเยอะนะคะ
น่ะ น่ะ
อืมเพราะมันกินได้หมดเลย
เดี๋ยวเราก็สิพากันกินเรื่อยๆเนาะจนกว่ามันสิหมดเนาะ
ถ้าไม่หมดเราจะไม่เลิก
หมดแท้ว่ะ เอาเนาะทุกคนแม่นไผที่มักคลิปนี้ก็แม่นไผที่อยากเฮ็ดเมนูแบบนี้ก็ ลองเอาไปเฮ็ดได้เนาะทุกคนเนาะบ่ได้ห่วงลิขสิทธิ์เนาะเพราะว่าอันนี้เราก็ไปเอาจากคนอื่นมาคือกัน ใครอยากกินก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งว่ารสชาติสิเป็นจังไดก็ลองมาคอมเมนต์เบิ่งเนาะว่าเฮ็ดกินแล้วมันสิเป็นจังไดเนาะแต่ละคลิปนี้พวกเราก็สิขอตัวลาทุกคนไปก่อนเด้อ สบายด
สวัสดีค่ะ
ี บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้า